ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เรื่องหนีนรกเป็นตอนที่20ก็ถือว่าเป็นตอนจบจบเรื่องราวที่เราจะหนีนรกกันแล้วก็ยังไม่หยุดจะมีสองตอนคือเป็นตอนที่ย1ทอี่ส2เป็นรายการสรุปเรื่องการหนีนรกเพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัท ไม่อยากจะฟังนานๆก็อตอนสรุปไปฟังก็หมดเรื่องกันง่ายดีอยากจะฟังจุดละเอียดบ้างแต่ไม่ละเอียดมากนักก็ฟังมาสิบคัเสดคือยี่สิบตอนถ้าอยากจะฟังสั้นๆก็เอาไปแค่เสษเดียวคือก็เสษที่ยี่สิบเอ็ดคือยิบสองขอโทษคัเสษที่สิบเอ็ดตอนสุดท้าย ถ้าเป็นตอนก็เป็นตอนยี่เอติยบสองหน้าตอนนี้เป็นตอนที่ยี่สิบกล่าวถึงสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบความเห็นชอบที่เราพูดไปเลยบรรดาเ่ามพุทธบริษัทความเห็นชอบที่เป็นตัวปัญญาถ้าอยจะถามว่าจะเห็นชอบอะไรจริงจะถูก ก็ต้องเห็นชอบตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง8400พื่นสร่พันมคันถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทุกท่านจะเห็นชอบไหวไหมก็มีทุกท่านอาจจะตอบได้ว่าเห็นชอบคร,รับแต่มันจำไม่ได้เห็นชอบคร,รับเห็นทอดเจ้าข้าแต่ปฏิบัติตามไม่ได้ ทางนี้พ่อะไรเพราะวว่าต,ตั้ง8 4 0 0 0พันมรทัพขันเอาแค่จำอย่างเดียวยังจำไม่ได้หมดแล้วจะปฏิบัติตามคำแนะนำขอ,ององค์สมเด็จพระบรมสุคตได้ยังไงก็ต้องเห็นชอบกรรมตามขอบเขตขอบเขตที่เราปฏิบัติต,ตอนไหนเวลานี้เราปฏิบัติเพื่อหน,นีนรกกัน นรกไม่มัรดาแต่พุทธบริษัทใครๆๆก็ไม่ชอบเราไม่หนีแต่นรกอย่างเดียวหนีความเป็นเปรตเนี่ความเป็นอสรุรกายหนีความเป็นสัตว์รีฉานถ้าถ้าถามว่าทำไมจะต้องหนีตอนนี้สัมมาทิฏฐิที่เป็นตัวปัญญาแล้วก็ต้องใช้ปัญญาทบทวนหรือความจำทบทวน ความจำเรียกว่าสัญญาปัญญาเป็นการรอบรู้ต้องใช้สัญญาทบทวนไปว่าตั้งแต่วันนี้ไปจึงกว่าจะเป็นเด็กจำความได้เราเกิดมากี่ปีแล้วเราทำอะไรบ้างแล้วก็ใช้ปัญญาเข้าช่วยพิพจารณาอาการกระทำของเราก็ดี ความพูดก็ดีวาจาที่พูดก็ดีความรู้สึกทางใจก็ดีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันเป็นบุญทั้งหมดหรือเป็นบาปบ้างคําว่าบุญคือความดีบาปคือความชั่วเราทําชั่วเราพูดชั่วเราคิดชั่วบ้างหรือเปล่าเราทําดีเราพูดดีเราคิดดีบ้างหรือเปล่าก็ต้องตอบได้ว่าเรามีทั้งสองประการ ทั้งดีและชั่วเรามีครั่วกันไปความดีที่ทำไว้นะ่าไม่เป็นไรแน่อย่างเลวที่สุดเราเกิดในสวรรค์ได้อย่างกลางเราเกิดเป็นพรหมได้ถ้าดีถึงที่สุดเราไปนิพพานได้ดีน้อยลงไปกว่าเทวดาก็เกิดเป็นคนได้แต่การที่เอกเปิดในสี่จุดนี่มันก็แสนยาก เราก็ต้องใช้ปัญญาพิจรพรารณาว่าเราทำความดีมากด้วยความชั่วมากอารมณ์ของเราหนักในความดีด้วยความชั่วคนอื่นอาตมาไม่ทราบสำหรับอาตมาเองถ้าทบทนถอยหลังลงไปอารมณ์ในความชั่วมีมากกว่าอารมณ์ในความดีตตอนแก่นี้ก็เบาๆไปหน่อย ออแก่ okay, แล้วมาสู้อะไรใครเขาไม่ได้ก็เมาถ้าอยากจะโลภมีทรัพย์สมบัติมากมายก็ไม่สามารถจะทำไหวแล้วตัวเองก็ลุกไม่ขึ้นเล่เจ็ดออกหน้าไปแล้วอย่างนี้แสดงความโลภหดไปเพราะความแก่นี่ความรักในระวางเพศอยากจะแต่งงานกับใครเรื่องนี้ไม่ต้องพูด พูดไปก็ได้ประโยชน์อยากจะแต่งงานได้อยากได้แต่ไม่มีใครเขาแต่งด้วยก็เลยอารมณ์แบบนี้ก็หดไปถ้าจะบอกว่าสองรายการขาดไปซะเลยก็ยังได้ไทยก็ถามว่าขาดไปเพราะกำลังเป็นเพราะกาลังเพราะนาคามีที่สิงใจใช่ไหมด้วยความเป็นพระรหันต์สิงใจต้องตอบว่าไม่ใช่ ขาดไปเพื่อความแก่มันสู้ใครเขาไม่ได้แล้วไม่ใช่สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวยังมีทางสู้นี่มันสู้ไม่ได้เลยเรื่องความรักเนี่ไม่มีทางสู้เด้ขาดร้อยเปอร์แต่คนที่มีอายุเจดสิบแล้วที่ยังจะสู้คนอยู่มีหรือเปล่าไม่ทราบสู้กันได้ความรักอาตมาเนบ่อตอมานานแล้ว ได้ความอยาการ่ำรวยก็ตีแผ่มาตั้งแต่โนู่นอายุสิบเแล้วการคิดอยาการ่ำรวยไม่เมีมีแต่เพียงคิดว่าทำให้มันพอกินทำให้มันเหลือกินมันจะรวยหรือไม่รวยก็ช่างหัวมันตอนนั้นพยายามทำให้มันเหลือกินไว้ถ้าพอกินก็ไม่มีอะไรซื้อเสื้อซื้อกางเกง มันต้องเหลือกินเอางเงินมาซื้อเสื้อเสือส้อเกงเื้อลองเท้าซื้อหมวกเสื้อนาฬิกาข้อมือเสื้อแหวนใส่ซื้อสร้อยใส่เอาเก็บไว้ใช้เมื่อความจําเป็นแต่ก็ไม่เคยคิดว่ามันจะรวยเนื้อเลิกมานานต่อไปก็กําลังของความโกรธความยบบาทสมัยก่อนนี่เก่งเรื่องความโกรธความยบบาทไม่ใช่เก่งไปฆ่าเขาไปตีเขาเก่งโกรธเก่งพยบบาท มันโกรธใครปับ๊บนิ่องอึ้งพูดไม่ออกไอ้ไม่พูดเนี่ยมันมันยันมันยันลิ้นมันกระดกไม่ไหวแต่ก็สร้างกำลังใจให้มันยิ้มไปเสมอให้ปากมันยิ้มโกรธเท่าไหร่ก็ยังยิ้มก็โกรธไม่ดีแต่เวลานี้ถามยังโกรธไหมบอกแค่ไม่พอใจนิดหน่อยอาจจะมีแต่โกรธจริงๆไม่ไหวแล้ว ถ้าถึงคืนโกรธมากเท่าไรร่างกายก็สมมากเท่านั้นอย่าไปแล้วก็อย่าไปลองอย่าไปไปสูจน์ดีไม่ดีใกล้ความแก่เขาว่าคนแก่อะไรตัณหากลับตัณหากลับไม่เป็นไรแต่ความโกรธกลับมันว็แย่ถ้าไปโกรธเขาหนักๆเขาเจะตายภายในสามวันที่พยายามไม่โกรธเพราะอะไรเพราะร่างกายมันไม่ดี ก็เกรงว่าร่างกายะสุดโทมมากเกินไปจิตจะเศร้าหมองมากเกินไปจึงพยายามตั้งทําใจไม่โกรธแล้วจริงๆไม่โกรธแล้วไม่โกรธก็ไม่ทราบจะไปลองมันนะถ้าความโกรธกลับข้มาแล้วก็แย่ดีมันไล่าตัญหากลับถามทัสภาพเป็นความหลงจะไปหลงอะไรหรอกกลัวอย่างเดียวคือหลงจับไม่ได้ มันมีอะไรคนจะหลงบ้างความแก่สุดทรงขนาดนี้เวลาเนี่ยไหนปีมาแล้วเป็นพระที่มีความเคร่งคัดมากไม่ยอมส่งกระจกถ้าถามว่าเคร่งในวินัยข้อไหนก็นตตอจจำไม่ได้เหมือนกันที่จําได้จริงๆก็คือว่าเวลาส่งกระจกที่ไรหน้ามันแปลกไปคล้ายผีไม่คล้ายผีดิบและไม่อยากมองหน้า ไอ้ที่ไม่ส่องกระจกเพราะยึดเคร่งแต่ไม่ในคือไม่กล้าดูหน้าตัวเองถ้าตัวเองขนาดไม่กล้าดูหน้าตัวเองเนี่ยคนอื่นเขาอยากจะดูหน้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบอรมความว่าการอย่างนี้ไม่ใช่อวดความเป็นพระรหันที่มันลดลงไปเพราะความแก่เรามาพูกรื่องสัมมาทิฏฐิตอนนี้มาถอยหลังกันใหม่ ถอยหลังว่าความเห็นชอบนี่แต่จะชอบกันตรงไหนระธรทำคำสั่งสมพพธรรมวินัยที่พระเจ้าตรัสไว้ยี่แปดมื่นสี่พันประธรรมขันแค่จำก็จำไม่ได้เวลานี้เราอยู่ในขอบเขตการหนีนรกแล้วก็ถอยหลังลงไปดูว่าที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคนเราเกิดมาแล้วมันต้องตายในจริงไหม ตัวเห็นจะี่ยไม่ต้องไปใช้ตำราที่ไหนคนตายให้เราดูมันก็ไม่เกือบจะนับไม่ทนถ้ารู้ทุกคนนับไม่ทนแน่คนที่ตายก่อนเราแก่ก็มีแก่มากก็มีแก่น้อยก็มีเสมอเราก็มีอ่อนกว่าเราก็มีเป็นเด็กเล็กกว่าเราเด็กมากมากก็มี ก็รวมความว่าชีวิตคนนี้เกิดมาแล้วต้องตายแน่ตายแล้วไปไหนพระพุทธเจ้าทรงตรัสถ้าทำชั่วจิตชั่วไปนรกเป็นต้นจิตเสียอาดน้อยไปสวรรค์เข้มแข็งมากไานิพพานอขอโทษเข้มแข็งมากเป็นพรหมถ้าจิตไม่ไดิยมสมบัติของโลกทั้งหมดไปนิพพาน ในตอนนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้เราเห็นชอบไหมเราอาจจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบก็ได้แต่ในที่นี้ต้องเห็นชอบเราจะเห็นชอบได้ยังไงแล้วก็ต้องใช้วิชาที่พระพุทธเจ้าให้คือสองในวิชาสามห้าในปัญญาหกหรือไม่สามารถทำห้าในวิชาหกได้ก็ทำมโนยุธิการเตรียมตัวเพื่อปัญญา ใช้กำลังใจไม่เป็นของไม่ยากเวลานี้เด็กๆเล็กๆฝึกว<ๆ>ันสองวันสามารถทำได้แล้วแล้วก็ใช้ปุบเพนิวาสา,านุตยานละลึกชาติถอยหลังลงไปใช้ตีต่างสัญานใช้ยานถอยหลังเข้าไปเเรื่องคนอื่นเท่านี้เราจะทราบว่าตายก่อนจะเกิดแล้วมาจากไหน แล้วใช้จูตูปาปาทิยานดูดูคนตายหรือสัตว์ตายแล้วเขาไปเกิดที่ไหนแล้วไม่ข้อนี้เป็นของไม่ยากเลยเท่านี้แล้วก็หมดความสงสัยในองค์สมเด็จพระสัมมาทัมมทธเจ้าว่าตายแล้วมันต้องเกิดทำดีแล้วก็ดูนรกก็ได้ไปเที่ยวนรกไปสวรรค์ก็ได้เรื่องนี้เป็นของไม่ยากเราพิสูจน์ได้แล้วก็เชื่อได้ว่าตายแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ศูนย์ ถ้าทำชั่วไปนรกทำดีไปสวรรค์เป็นต้นนี่เราไปต้องการเราต้องการไปสวรรค์เป็นต้นนรกเราไม่ไปอบายภูมิเราไม่ไปก็ใช้กำลังใจคือความดีของใจใช้ปัญญาเขาช่วยสมาธถถิทีท่นี่เป็นตัวปัญญาพิจารณาความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวิธีพิจารณาความดีใช้พิจารณาศินก็ทธรรมะ คือสินหา้ากำุติสิบทั้งหมดนี้ที่รพระเจ้าพระพุทธเจ้าทรงตัดมาข้อไหนบ้างที่ไม่ดีเราความวานับถือพระพุทธเจ้าโดยนับถือพระธรรมเป็นตัในตัวเสร็จแล้วก็ต้องนับถือพระอริยสงฆ์ด้วยเพราะความรู้ทั้งหลายเหล่านี้เราจะรู้ขึ้นมาได้เพราะอาศัยพระอริยสงฆ์ท่านรวบรวมเข้าไว้แล้วนำมาแจกจ่าย,ายนำมาสอน พระอริยสมเบ้ิงต้นก็500ร้อยงค์แรกมีพระหมายก็สพเป็นประธานในกันหลังๆมาท่านละท่านนั้นหลายก็สังขยนาร้อยกรองอธิบายกันเลยมาเพื่อความเข้าใจของเราเราก็ยอมรับนับถือที่ท่านมีความดีช่วยสงเคราะห์เราถ้าท่านจะไปสร้างตำรับตำราขึ้นมาท่านนอนเฉยๆมันมีความสุขมาก ตาใสแต่มีเมตตาอย่างองค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาคเจ้าคือปฏิบัติตามกันวกเราจะสามารถรู้ว่ารมคําสั่งสอนพระองค์ได้ยอมรับนาถพระสงฆ์อีกก็หมดเรื่องกันไปเรื่องใหญ่ที่เราต้องใช้ปัญญาเห็นชอบต้องใช้ปัญญานะศินห้ากับกรรมวจิปจะว่าควบกันไปเพราะแต่แต่มันแยกอยู่นิดหน่อย อย่างข้อปาณาติบาตความโหดร้ายของจิตคิดจะฆ่าเขาบ้างคิดจะทำร้ายเขาบ้างหรือฆ่าเขาบ้างทำร้ายเขาบ้างอย่างนี้มันเป็นความดีหรือความชั่วแล้วก็ทราบว่าคนที่ขาดเมตตาปราณีประเภทนี้มีแต่ความโหดร้ายไม่ใช่คนดีเป็นคนเลวใครเขาคิดเขาทำกับเราแบบนั้นเราไม่ชอบ ถ้าเราไปทํากับเขาเราก็ไม่ชอบแล้วเขาเขาก็ไม่ชอบเราเราจะทํำยังไงเราก็แต่ทาเป็นคนใจดีซะมีเมตตาความรักกุณาความสงสารแล้วก็ยิ้มสบายไปไหนก็มีกําลังใจมีเพื่อนให้ใหความสุกใจเราก็เห็นชอบกับพระพุทธเจ้าว่าเออสิ่งข้อนี้มีประโยชน์ก็หมดสิข้อนี้มีประโยชน์ ทำให้เรามีความสุขข้อที่สองอาทินาทานกำรมบทเก้าสินงก็เหมือนกันไม่ลักไม่ขโมยไม่ยืมไม่แย่งใครไปไหนก็มีแต่คนไว้วางใจเป็นที่รักของคนหลายเราก็มีความสุขก็น่าปฏิบัติตามข้อกาเมสุิิชาจารย์เราไม่เราไม่จะช่วเกินไปคำว่าเจ้าชูก็จะช่วเฉพาะสามีพัญญาของเรา เจ้าชู้เท่าไรก็ไม่มีใครเขาว่ายิ่งเจ้าชู้มากเท่าไรภายในบ้านคู่ครองรักมากเท่านั้นไอคนเจ้าชู้นี่ต้องปากหวานรู้จักการเอาใจเพราะว่าทานอภยัยแล้วก็ใหญ่ร้อนแต่โกนถามมณฑยาโยมพุทธบริษัทว่าท่านที่พูดในะทางเคยเจ้าชู้หรือเปล่า ก็ต้องตอบว่าในชีวิตตระมาไม่เคยเจ้าชู้เลยตอนงแต่เกิดมาตั้งแต่เด็กถึงแก่ไม่เคยเจ้าชู้ก็มีอย่างเดียวมีคนอื่นเขาเมตตาคนอื่นเขาเมตตาเราเราก็เมตตาเขาเขาเมตตาแต่เขารักเราเราก็รักเขาเขาสงสารเราเราก็สงสารเขา เขาหวังดีกับเราแล้วก็หวังดีกับเขาเท่านี้เองไม่ไม่เคยเจ้าชู้คนที่เจ้าชู้ก็บอกว่าต้องปากหวานปากหวานนี่ไม่ได้ทานน้ำผึ้งนะคือเสียงหวานพูดเพราะพูดดีพูดตามความเป็นจริงแล้วก็ต้องรู้จักเอาใจกันถ้าขัดใจกันคนที่เราพอใจเขาก็ไม่รักมันต้องฉลาดในการเอาใจ แล้วก็เอาวิชานี้แนละมาใช้ในบ้านของเราต่างคนต่างรักต่างคนต่างปากหวานต่างคนต่างเอาใจกันยิ่งเจ้าชู้มากเท่าไรภายในบ้านยิ่งมีความสุขมากเท่านั้นเพราะความเปอยู่เป็นสุขไม่ขัดใจกันต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างต่างคนต่างมีความเมตตาปราณีซึ่งกันและกัน เป็นว่าข้อนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ควรจะเจ้าชู้เกินไปนี่ถูกสัมมาทิฏฐิเราเห็นชอบตามนี้พระเจ้าทรงตรัสแล้วต่อไปเรื่องวาจาวาจานีขอสับสนทอนพู้ท่านมาว่าท่าน,นบอกว่าคนจะชวหรดีอยู่ที่ปากจะได้ยากหิวโหวยเพราะชิวหาเรื่องลิ้นที่ ประคับประคองเสียงเปล่งออกไปนี้มีความสำคัญบรนดาเทนพุทธบริษัทปากขั้นแรกยิ้มก่อนพูดจำให้ดีนะยิ้มก่อนพูดและก็พูดให้ดีให้ถูกใจคนฟังถ้าถามว่าลุงตาแก่ที่พูดเนี่ยทำได้ไหมก็ต้องตอบว่าทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ้นี่ถามว่ามานันแนะนําเขาทําไมก็บอกแนะนําตามตําราถ้าใครได้ทําได้จริงๆมีเสน่ห์จริงๆพูดยิ้มแล้วก็ก่กอนพูดเวลาพูดก็พูดดีคือหนึ่งพูดตรงตามความเป็นจริงเราก็ชอบเขาก็ชอบพูดวาจาไม่หยาบใครไม่สะเทือนใจคนรับฟังเราก็ชอบเขาก็ชอบ พูดใหม่เขาแตกเล่ากันมีแต่ความสามัคคีมีความรักมีความกลมเกลียวกันอย่างนี้เราก็ชอบเขาก็ชอบและพูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ชอบเขาก็ชอบในเมื่อต่างคนต่างชอบต่างคนต่างพอใจความปีสนห์ก็เกิดขึ้นว่าต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างนับถือกันแล้วก็มีแต่ความสุขก็เห็นจริงตามพระพุทธเจ้าสันตรัส ดีว่าการพูดปดพูดยาพูดส่อเสียดเพื่อเจอเหลวไหลอย่างนี้ไม่เป็นเรื่องใครก็ไม่ชอบแลยก็เลือกเอาเลือกไอ้การพูดปดพูดยาพูดส่อเสียดเพื่อเจอิรเหลวไหลโยนทิ้งไปให้ไกลที่สุดสันจะไกลเอาไว้แต่พูดตามความเป็นจริงแล้วก็พูดวาจาไพเราะแล้วก็พูดให้เขาสามารถีกันพูดแต่วาจาที่เป็นประโยชน์ ของอย่างนี้ดีแน่มีคนรักพระพุทธเจ้าท่านตัดถูกเห้นชอบด้วยเราเอาเอาเป็นประจำเลยอย่าลืมเพราะเตื่นพับยิ้มทันทีถ้ายิ้มกับใครอันดับแรกยิ้มกับเพรดานก่อนถ้านอนในม้งยิ้มกับเพรดานม้งถ้านอนในห้องไม่มีม้งยิ้มกับเพรดานห้องพอลุกขึ้นมาเหลียวซ้ายเลี้ยวขวายิ้มกับฝ่าย ไปหน้ากระจกยิ้มกระจกใช้ได้ยิ้มเถอไม่เป็นไรแต่ระวังถ้าอยู่คนเดียวยิ้มเฉยๆจะใครก็เห็นนะถ้าใครก็เห็นเนี่ยแทนที่เขาเห็นเราบดีเขาจะจับส่งปากคงสารว่ามันดีเกินไปมีการฝึกยิ้มใบเวลาใครก็พูดไม่ชอบใจฝืนยิ้มรับเขาไว้อย่างนี้บรรดาเต็มพุทธบริสัทปากยิ้มใจเขาก็ยิ้มไปด้วย เราก็มีความสุขเพามีคนรักถ้าเขาทำเขาพูดกับเราแบบนี้เราก็รักเขาเราพูดอย่างนี้กับเขาเขาก็รักเราถ้าต่างคนต่างรักกันในบรรดาแทนพุทธบริษัทไหนอะไรมันจะเกิดขึ้นความสุขที่ถันเกิดขึ้นนี่กำหนดสิบด้วยนะต่อไปเฉพาะสินคือข้อสุราสุรานี่กันในกำหนดสิบไม่มี มีอดีตผู้ว่าท่านหนึ่งท่านจดหมายถามมาว่ากรรมบทดสิบของท่านธรรมเทำไมไม่มีไม่มีการห้ามดื่มสุราก็แสดงว่าการดื่มสุราเป็นของดีต้องขอประทานภัยท่านไปรีอดีตผู้ว่าท่านเข้าใจพลาดไปนิดหนึ่งความจริงกรรมหทดสิบไม่ใช่ของอาตมาเป็นของพระพุทธเจ้าท่าน แต่คนมีกายดีวาจาดีมีใจดีไม่ต้องห้ามดื่มสุรามันไม่มันไม่ดื่มเองถ้าคืนดื่มแล้วส่งความดีในกำหมดสิบนี้ไม่ได้จิตใจมันก็เป๋ไปกายวาจาเป๋หมดใจก็เป๋หมดกระบวนกาการดื่มสุรามันไม่ใช่ของดีเมาแล้วก็มีสภาพเหมือนคนบ้า ดีไม่ดีมันเลยไปกว่านั้นดาพ่อตีแม่ก็ได้ทุบลูกตีเมียก็ได้ทรัพย์สินนั่งหลายเสียหายไปเพื่อการดื่มสุราดละเหลยัยโดยไร้ประโยชน์เวลาการงานที่มีขึ้นเอาเวลาไปกินสุรามันเสียเวลาการงานถ้าจะประกอบกิจการงานก็จะมีประโยชน์มากยังดืง่มสุรานั่งดื่มสุราวันนักครึ่งชั่วโมงถ้าสิบวันมันก็หชั่วโมง ร้อยวันก็ห้าสิบชั่วโมงอย่าลืมว่าเวลาเท่านี้สร้างประโยชน์ไม่น้อยเลยแล้วก็ธรรมศัสตยก็เสียศักดิ์ศรีก็เสียก็ไม่ขอพูดมากเท่านี้เราเห็นดีตามพระพุทธเจ้าแล้วมันก็บรนทอนชีวิตคนดื่มสุราดามีไรบางทีร่างกายสุดโทรมอย่างหนักถ้าร่างกายยังไม่สุดโทรมศักดิ์ศรีก็สุดโทม ถ้าศักดิ์ศรียังไม่สุดสทรบรั์สินก็สุดซิพอทรัพย์สินพอที่ชื่อกับข้าวได้ไปชื่อเหล้ามากินมาไมไ่เกิดประโยชน์เลยเราก็เลิกเป็นคนไม่กินเหล้าดีกว่าลูกศิษย์ก็อาตมาคนหนึ่งรับราชการเป็นนายทหารเวลานั้นเธอเป็นเรือโทอาตมาไปพบข้าวเธอกินเหล้า ก็ปลายกาเนน็เป็นหนี้ดะเป็นหนี่ลูกน้องอย่างได้ต่อมาก็แนะนําถือว่าไอ้การเป็นหนี้ลองลดการกินเหล้าที่มันจะเป็นหนี้ไหมหนึ่งปีผ่านไปกลับไปใหม่เธอเลิกกินเหล้าแต,แต่วันนั้นกลับไปคราวนี้แทนที่จะเป็นหนี้เธอเป็นเจ้าหนี้เขาแถมก็คุยวิทยุก็มีให้ลูกฟังโทรทัศน์ก็มีให้ลูกดู เพราะการไม่กินเหล้านี่ระบ,บรรดาท่านพุทธบริษัทหลายไอ้ปากคนเหล้ามันไม่โตแต่ช้างสกุลสาม,มารถบินเข้าไปได้มันเก็บแบงเก็บเวลาการงานได้เท่าหมดองค์ุคุณสม,มเด็จพระโรงคตแต่นัวจงเว้นเสียจะมีความสุขนิ้นรกได้และก็เว้นเป็นอวันนีได้แน่ต่อไปก็กำลังใจ ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติเขาบอกคนอื่นอันนี่เขียนชัดสัมมาทิฏฐินี่ใช้ปัญญาที่อยากได้ทรัพย์ของเขามันจะมีประโยชน์อะไรเอาของเขามาโดยเขาไม่เต็มใจให้มันก็เป็นศัตรูกันถ้าเอามามันได้กําลังใจก็เป็นทุกข์กินไม่อิ่มนอนไม่หลับไม่เปิการคิดว่าหากินเองโดยชอบทําดีกว่าข้อที่สองความโกรธความเยาบาิ จองล้างจองแผลงกันมันมีแต่รมเป็นทุกข์เราไม่ต้องการเราต้องการความเป็นสุขคือความเมตตาบาณีเมตตาความรักกุณาความสงสารใจสบายกว่ามีอารมณ์ทุ่มชื่นและข้อดีสิบสัมมาทิฏฐิคือข้อตัวเองข้อนี้ก็รวมความว่าถ้าเรามีความเห็นชอบตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง,ยยงตัดจะเพาะในขอบเขตของสัญญาณสาม เวลานี้เราปฏิบัติเท่านี้เราก็ใช้สมาธิถี่แค่นี้อย่าไปใช้กว้างเกินไปกว้างเกินไปมันจะเหลวไหลไร้ประโยชน์ปฏิบัติไปไม่ได้อารมณ์ใจจย่าเป็นโทษมีคือมีความคลุ้มใช้แค่นี้ระบรรดาท่ามพุทธบริษัทความสุขกายสุขใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททหลายจะมีมากขึ้นกว่าปกติมากแล้วสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตัด ว่าใช้กําลังกายวาจาใจคิดไเพถึงเท่านี้คืออร่มต้นไม่ประมาทในความตายข้อต่อไปคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และปฏิบัติตรงในสินห้าและกำหนดสิบบทเท่านี้และบรรดาเทพพุทธบริษัทองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคกล่าวว่าบาทุกอย่างที่ทำมาแล้วไม่สามารถให้ผลแล้วได้ไม่สามารถลงโทษได้ และก็นอกจากนั้นบรรดา่านพุทธบริษัททั้งหลายการเกิดจะมีเฉพาะเทวดาหรือพรมกับมนุษย์เท่านั้นแล้วเกิดไม่นานกําลังใจอ่อนเกิดมนุษย์เจ็ดชาติเป็นพาระนา์กำลังใจอย่างกลางเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติเป็นเ,เป็นอารานันา์แต่กำลังใจเข้มข้นมากลับมาเกิดมนุษย์อีชาติเดียวเป็นพระารอรัตน์รบรรดาท่ทพพุทธบริษัททุกท่าน ในเมื่อเปอาหารหันต์แล้วก็จบกันชื่อว่าจบการปฏิบัติหนีนรกเพียงเท่านี้ต่อไปสองตอนคือตอน21กับ22เป็นบทสรุปขบรรดาแต่พุทธบริษัทหลายคอยรับฟังต่อไปเวลานี้ก็หมดเวลานี้แล้วหมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิพิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีเดบรรดาแต่พุทธศาสตร์นิกชนผู้รับฟงังทุกท่านสวัสดี